คราวนี้แชทบอกว่าลำหน่อยครับนกฟ้าสนุกอย่างไร นกฟ้าเป็นเรื่องที่ผม ขายตั้งแต่แม่งออก trailer มาเลยเว้ยคือผมมันไม่เคยรู้จักเรื่องนี้มาก่อน แล้วตอนนั้นอ่ะมันอยู่ในซีซั่นเดียวกับอาเรีย กระแสอาเรียมาแรงมากๆแล้วผมอ่ะเห็นตั้งแต่ trailer มันออกผมแบบเชี่ยเรื่องนี้แม่งมาแน่ๆแม่งดูดีจะจัด และใครดู stream มาก่อนนะเนี่ยจะรู้ว่าช่วงนั้นอ่ะผมขายจัดๆเลยแบบเปิด trailer ให้คนดูตั้งแต่เรื่องยังไม่ออกเลย แล้วผมก็เชียร์มากกว่าอาเรียด้วยในฐานะที่แบบว่ามันมาพร้อมกันแล้วผมนั่งดูทั้งคู่คือคราวเนี้ย อาเรียเนี่ยมันโดน delay ไป1ซีซั่นเพราะว่าโยรุคุระใช่ไหมแล้วตอนนั้นน่ะแฟนๆอาเรียแม่งชกโยรุคุระเว้ยว่าแบบอีเรื่องเนี้ยมาทำให้อาเรียมาช้ากว่าเดิมซึ่งกูรู้แบบอะไรมันจะขนาดนั้นว่าไอ้เรื่องอาเรียเลยเนี่ย ก็เลยนั่งดูเทียบกันซึ่งผมนั่งดูจนถึงกระแสหลังจบด้วยผมจะบอกว่าช่วงแรกๆอาเรียมาแรงกว่ามาเคอิเนะแต่ตอนหลัง
อืม
เพลงเปิดและกระแสมาเคอิเนะชนะ
<chuckles>
มาแบบมามืดอ่ะเอาแค่ตอนที่ 1นะแล้ว
เอ้ยเอาจริง
เออ
ปิดตอนที่ 1อ่ะมึงไปดูเลย
งานภาพอย่าง โอ้
คือมึงจะแบบเชี่ยมันตบมึงละ